เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมนะเราก็มาอยู่ในเกม Tropical Resort Tycoon นะครับผมนะ มาอัปเดตใหม่นะครับมาอีกแล้วเนาะเกมนี้ก็อัปเดตถือว่าค่อนข้างบ่อยเลยนะครับผมนะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูอัปเดตใหม่นะครับ วันนี้ผมมีเสื้อมาขายนะครับผมท่านผู้ชมฮะ เชิญ present ได้เลยครับผมนะ
ก็เสื้อตัวนี้นะครับ ก็ราคา10 Robux นะครับ ก็ไม่แพงมากครับ
ใช่ครับใช่
ราคาก็ใช้ได้เลย
เอ้ยลืม
ก็ไม่อยาก
แนะนำตัวเลยแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
อ๋อก็
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเราเหรอ
ชื่อ <laughs> เอาเลย
เอาไม่เอาไม่ คุยกันเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยอ่าน
เอาใหม่เทคสอง 3 2 1อ้าว <laughs> ก็นะฮะเสื้อตัวนี้ ลายมีแต่หมูนะฮะรอบตัวอะไรตรงนี้เห็นปะเป็นสติกเกอร์เหมือนเอามาแปะเสื้อเฉยๆนะฮะก็นะฮะช่วยทำหมากินหน่อยกันเนาะ
พูดอย่างนี้ไม่มีใครซื้อ เสื้อมาแปะ
<laughs>
ทำไมเอา
ก็ตามนั้นนะฮะช่วยทำมาหากินหน่อยเนาะแค่10 Robux เองนะฮะ ไป เราไปดูอัปเดตใหม่กันดีกว่าไป ตอนนี้มีเงิน218ล้านนะครับผมไป ซื้อไอ้นี่เริ่มต้นไปซื้อกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมฮะ นี่ตรงนี้มาถึงกันแล้วนะครับผมอยู่ในโรงรถของวิลล่าเลยนะฮะ มา four wheeler อ๋อนี่รถ ATV นะครับผม แล้วก็โอ้โห ตรงนั้นมีซื้ออะไรอีกเอ่ย เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ นี่ ATV แหวนแหวน ความเร็ว60เนาะ ใช่ไหมประมาณ60นะฮะ57เอง ไปซื้อตรงนั้นดีกว่านะฮะเหมือนจะอยู่ตรงบ้านลอยน้ำไปกันเลย ชึบโอเคลงนี้ไม่คว่ำสวย ซื้อทางโอเค อันนี้คือเฮ้ยมีให้ซื้อถ้ำด้วยนะฮะ โอเค ticket booth อ๋อเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นไนท์ Club หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม แต่ดูทรงน่าจะใช่หรือเปล่า มี ticket ด้วยนะฮะ ทางเดินเข้าไปว้าวเฮ้ยกว้างมากนะฮะเดี๋ยวเอารถเข้ามาดีกว่านะฮะ เดินน่าจะไกลอยู่ ถ้ำกว้างกับยาวมากๆเลยนะฮะนี่ไงเฮ้ย เจอแล้วตรงนี้ Dance Floor อ๋อ นี่ไง ไนท์ Club จริงๆด้วยนะฮะ ถ้ำตรงนี้
ครับครับสวยไหมครับสวยไหมครับ
สวยมากครับ สวยมาก นี่นะฮะ โอ้โห ถือว่าแพงมากๆเลยนะฮะ เฮ้ย เพลงติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เฮ้ย หวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ ติดไปก็ช่างมันเถอะนะฮะ จังหวะนี้เอามันอย่างเดียวครับผม
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
อยู่ไนท์ Club ครับผม นี่ มีทางไปต่อด้วยตรงนี้ โอ้โห ซื้อนี้เสร็จกันดีกว่า เพลงมันมากครับผม ท่านผู้ชมจังหวะนี้ เปิดดังๆหน่อยครับ นี่เปิดเต็มพิกัดไปเลย ไปเลย ไปซื้อกันต่อตรงนั้น เฮ้ย ตรงนี้เอารถขึ้นได้ปะ ตรงนี้เหมือนว่าจะซื้อหมดแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับไนท์ Club มันก็ไม่เชิงไนท์ Club มันเป็น Club ธรรมดานะฮะ ตอนที่มันอัปเดตมานะ มันชื่อว่า Club ตรงนี้รถขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้อยู่ โอเคไป ชึบ รถนี่ คว่ำไปคว่ำมาโอ้ย จะพังเอานะฮะ รถเนี่ย ทางเข้าไปอีก กว้างมาก เทนเคฟ โอ้โห นี่ไงเป็นน้ำตกนะครับผม โอ้สวยมากๆ
นะครับ
ว้าว
สวยสวย
มีแข่ง มีการไอ้นี่ด้วยนะฮะ Gokart นี่ เดี๋ยวลองขับ Gokart ดู เฮ้ย
ตรงไหนครับตรงไหนครับผมหาไม่เจอครับ
<laughs> อยู่ในถ้ำเนี่ย ในถ้ำเนี่ย เข้ามาลึกๆเลยอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วครับ
ใช่ มี Gokart นะฮะ อ๋อ นี่เหมือนจะเป็นสนามแข่ง Gokart เนาะ ไป แล้วก็ซื้อไปเลยนะฮะ
มี Gokart แล้วก็มีเสื้อหมูนะครับอย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับ
ขายเก่ง
ครับ
ไป ซื้อสนามต่อไปนะครับผมนะ แหมนความเร็วก็ประมาณ 50 เนาะ ไม่ได้แรงอะไรมากนะฮะ ไม่แน่ใจนะฮะว่าเพื่อนสามารถแข่งได้ด้วยหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นแค่ตัวเองเท่านั้นที่จะขับได้ อันนี้ไม่แน่ใจ ว้าว เฮ้ย รถติดเลย รถติดบั๊กเดี๋ยวนะ ล้อติด <laughs> อ้าว
อืม
เรียบร้อยเลยนะ มีสะพาน ข้ามตรงนี้ด้วยนะฮะ
อ๋อครับครับเพื่อนแข่งได้ครับเพื่อนแข่งได้
โอเค โอเค สวย ขับมาเลยครับ ขับมาเลย นี่นะครับมีตรงสะพานตรงนี้ด้วย
อยู่ไหน
ให้บอกว่าดู การแข่งไปด้วย เต้นไปด้วยนะฮะ ขับมาเข้ามาลึกๆเลย
ครับครับครับ
เดี๋ยววิ่งไปเอาก่อน วิ่งไปเอารถก่อนตอนนี้ รถติดครับผม รถติด อ้าว นี่ไง เฮ้ย ถอยมาหน่อย ถอยมาหน่อย เอ้า
ถอยแล้วครับ
รถติด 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 ไปที่
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นไปได้ก็นั่งคนเดียวไป ไป
ก็เดี๋ยวก็จะทิ้ง
เอ้า
ให้นะครับ
ทิ้งลิงก์เสื้อไว้ให้นะฮะ โอเค โอเค ได้เลยนะฮะ
ให้
ไป วิ่งกันยาวๆครับผมท่านผู้ชม มาถึงแล้ว โอ้โห มาจะถึง งั้นเดี๋ยวเราไปทางเดิมนี่แหละนะฮะ คันสีแดงนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะฮะ อัปมงคล เอาคันสีส้มไปดีกว่า โอเค มาถึงกันแล้วนะครับ มาซื้อกันต่อเลยนะ อ๋อ เอ้า สรุปคืออ้อม โอ้โห เรียบร้อย อ๋อ มีสะพานตรงนี้ด้วย เฮ้ย มีให้ขับผ่านน้ำตกนี้ด้วยนะฮะ มี อ๋อ มีป้าย เรคคอร์ดตรงนี้ด้วยนะฮะ ไป เฮ้ย มีแข่งแบบนี้ได้ด้วยเนาะ สนามแข่ง ไป เราไปอีกทางนึงดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวรอผมไปก่อน
โอเค โอเค โอเค
มาแข่งกัน
เดี๋ยวมาซื้ออีกทางหนึ่งรอเลยละกัน อยู่ตรงนี้ ออกจากถ้ำ Club Sign โอเค ซื้อไปนะฮะ อ๋อ Cave Club
เดี๋ยวเฮียถอดปลั๊กอีกแล้วใช่ไหมกันเนี่ยทำไม
โอเคไป หาซื้อต่อ เดี๋ยวเช็คก่อนนะฮะว่าในถ้ำมีอะไรให้ซื้ออีกหรือเปล่านะ
อะไรวะนี่สายซึมเลยเหรอ
อย่างจังหวะนี้ไม่สนลิขสิทธิ์ฮะ เอามันอย่างเดียว ไป โอ้ย เดี๋ยว เอาเครื่องบินมาขวางงี้เลยเหรอ
อันนี้มันหมุนไม่ได้นะมันได้แค่นี้
โหเกิน จะออกยังไงเนี่ย
มันได้แค่นี้แค่สวมเข้าไปเนี่ยนะ
ออกงี้ก็ได้ไป
ไม่มีอะไร
แล้วก็มีให้ซื้อตรง เหมือนจะเป็น หลังบ้านลอยน้ำ คืออะไรเอ่ย วิชน เหมือนจะเป็นบ้านนี้เนาะ มา ดูซิว่ามันคืออะไร บ้านนี้ก็สวยเหมือนเดิมนะฮะ ทับบิ้งโบ๊ท
แต่นี่สับไม่ออกนะ
อ๋อ ว้าว นี่ไง
ไม่ออกแน่น
เฮ้ย นี่ไง สามารถลากเพื่อนไปได้เลย
ลาก
อันแหวน <laughs> ลากไปอย่างนี้เลยนะฮะ เฮ้ย ดูตัว เฮ้ย ชนเดี๋ยวนะ ตัวโมเดล เรือถือว่าสวยมากนะ ใช่ ใช่ใช่ใช่ มันแบบ มันดูหรูมากเลยนะ แห ดูซิว่ามีอะไรซื้ออีกเปล่า
อันนี้ก็จะหมุนกัน
อ้าวเหมือนจะหมดแล้วนะฮะ
ใช่ใช่
โอ้โหอุตส่าห์เตรียมเงินมาตั้งนาน เตรียมมา200ล้านใช้ไปแค่ประมาณ60กว่าล้านเองเนาะ มาจอดตรงท่าเรือตรงนี้เลย
สองอันนี้ขึ้นไม่แน่น อันนี้กับอันนี้
นี่
เสร็จมีอะไรทุบอีก
เฮ้ยลองมาขึ้นไอ้ ตรงนี้ดิตรงขึ้นแรมดิขึ้นแรมดูซิมันจะรอดหรือเปล่า
เสร็จคุณก็ต้องมา
อันนี้
อันแหวน โอ้ย โอ้ จังหวะนี้ โอ้โหเกิน จังหวะนี้ยังไงครับยังไงโอ้โหเรียบร้อยจอดเรือกันดีไหมโอ้โห คว่ำเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหเรียบร้อยตาย <laughs> ไป ขึ้นเรือขึ้นเรือ
แล้วเธอสั่ง
มาเลยมาเลย
ปัง
นี่เลย
อย่างปังได้ของ
ใช่รู้มากรู้มาก ชอบมากอันนี้คือชอบที่สุดตั้งแต่ ซื้อเรือมาแล้วนะฮะ อ้าว ไปเดี๋ยวไปแข่ง Gokart กันดีกว่า นี่เลย respawn รถก่อน อ่ะ คุณเอาสีแดงไปเลยสีแดงมันไอเนี่ยอับโชค ไป 3 2 1ไปเลย เฮ้ยชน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  เอาขี้โกงครับขี้โกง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 ขี้โกงขี้โกง
ผมไม่ได้โกงนะ
แอนเฮ้ยรอด้วยรอด้วยอย่าโกงครับอย่าโกง
ไปก็พอครับ
อย่าโกงครับอย่าโกงเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยชน
เรียบร้อยครับ
โอ้ย การขับระดับแบบ professional โอ้โหเกิน
10 วินาทีครับจังหวะนี้
เรียบร้อยเลย
33 ครับ
โอ้โห
3วินาที ครับแล้วจังหวะนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบักเลยบักเลย
บักแล้วครับ
reset กัน reset กัน
บักแล้วครับ
โอเคมา ก็มา
รอบแล้วครับ
ปิดคลิปมันดีกว่านะฮะโอเค ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วกันนะฮะขอบคุณสำหรับ100 Subscriber แล้วนะฮะช่องเราเนี่ยมาถึงแล้วเนาะ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับก็แล้วก็ ลิงก์ซื้อเสื้อนะครับก็จะทิ้งไว้อยู่ที่ด้านล่างคำอธิบายของคลิปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดไลค์ด้วยนะฮะกดไลค์ด้วย <laughs> ไป